สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงเลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุยในวันนี้ ประเด็นแรก วันที่สาม สี่ ห้า เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เป็นวันที่ จะมีการเปิดสภาอภิปราย แบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แห่งรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีแกนหลักคือพรรคก้าวไกล แต่เริ่มมีสัญญาณ ทางการเมือง ออกมา ว่าพรรคก้าวไกลจะได้อภิปรายหรือเปล่า เพราะ กกต.หลังจากยื่น ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกล และศาลได้พินิจพิเคราะห์ เอกสารหลักฐานประกอบการวินิจฉัย ให้กกต.กลับมา ทำเอกสารใหม่ให้ครบถ้วน ตอนนี้กกต.ส่งเอกสารให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อย ติดตามการเมืองในสัปดาห์หน้าครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับ อาจจะมีการสั่งให้สสพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่กันหลายคน นั่นก็แสดงว่า มีหลายคนที่ไม่ได้อภิปราย นี่เป็นกลเกมการเมือง ที่ต้องติดตามและจับตากันต่อไป เพราะ ดิน เริ่มกระชับเข้ามาทุกที วันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัยการ นัดสั่งคดีทักนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร กรณี ประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นี่ต้องติดตามจับตาว่าอัยการจะสั่งเป็นแบบไหนอย่างไร และเป็นวันเดียวกันที่ คณะกรรมการดิจิตอลชุดใหญ่นำโดย นายเศรษฐาทวีสินจะประชุมกัน เพื่อ ตัดสินใจว่า ตกลงเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยนั้น จะไปรูปแบบไหนอย่างไรเพราะในตอนนี้ยังไม่ชัดเจนครับ เพราะการประชุม ตามคำแนะนำของอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานที่ผ่านมา คุณเศรษฐาทวีสินออกมาแถลงว่าจะไม่กู้แล้ว นี่กลับไปกลับมาครับพ่อแม่พี่น้อง บอกว่ากำหนดการแจก คือไตรมาสสี่ ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตุลาพฤศจิกาธันวา หรือนี่จะเป็นการ ชิมลางก่อนเลือก นายกอบจ.ทั่วประเทศเดือนมกราคมครับ นี่คุณใช้เงินภาษี เพื่อ บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าถึงไปแจกในช่วงนั้น นี่ต้องติดตามและจับตากันต่อไปว่า จะได้อยู่แจกหรือเปล่า เพราะกระแสการเมือง ดีนเริ่มกระชับ กระแสข่าวหลายกระแส เริ่มที่จะประเดประดังเข้ามาติดตามการเมืองเดือนเมษายนอย่ากระพริบตาครับ ประชาชนคนไทยทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์ สาดน้ำกันตามประเพณีไทยแต่การเมืองอาจจะร้อนผุดๆเพราะมีข่าววงในว่า เดือนเมษายนอาจจะมี ข่าวการปรับเปลี่ยนด้านการเมืองที่สำคัญ ต้องติดตามและจับตากันหลายเรื่อง นี่เป็นประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุยในวันนี้ ประเด็นที่สอง ตอนนี้ คนฝากฝั่งรัฐบาล ก็ออกมาส่งเสียง สนับสนุน การเปิดบ่อนการพนันแบบถูกกฎหมาย Entertainment Complex ศูนย์บันเทิงครบวงจร ลงทุนเป็นแสนล้านครับ นี่ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ เราจะส่งสังคมที่ การเล่นการพนันการเล่นไฮโลการเล่นไพ่ การเล่นน้ำเต้าปูปลา การเล่นพนันออนไลน์ ขนาดผิดกฎหมายสังคมไทยยัง เปราะบางขนาดนี้ ถ้าเปิดให้เล่นถูกกฎหมาย พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยคิดดูครับ ว่าสังคมไทยนั้น จะเหลวแหลกขนาดไหน ฉะนั้นเรื่องนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ออกมาคัดค้านกันให้ถึงที่สุด เพราะเราไม่ต้องการสังคมที่ มีการเล่นการพนันแบบถูกกฎหมายครับ เราต้องการสังคมที่ คนรู้จักทำมาหากิน คนรู้จักเก็บรู้จักออมมันจึงเป็นสังคมที่เข้มแข็ง ไม่ใช่สังคมที่ เต็มไปด้วยการพนัน เต็มไปด้วยการกู้หนี้ยืมสิน ทั้งประเทศเต็มไปด้วยผีพนัน จำนำที่ จำนำนา จำนำไร่ให้กับเศรษฐีมีเงิน นี่เป็นแผนกินรวบประเทศไทยอีกแผนหนึ่งของเจ้าสัวเศรษฐีทั้งหลาย เพราะถ้าประชาชนคนไทย ติดการพนันกันอย่างงอมแงม นั่นก็หมายถึงแผนกินรวบที่ดินประเทศไทยนั้นจะง่ายขึ้นกว่าเดิม ปกครองให้ประชาชนจน ปกครองให้ประชาชนลำบาก การเข้ามามีอำนาจทางการเมือง ง่ายขึ้นอย่างพลิกฝ่ามือคือ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นเอง ฉะนั้นสังคมในภายภาคหน้า จะเป็นสังคมที่เข้มแข็ง จะเป็นสังคมที่ส่งให้ลูกหลาน เป็นสังคมที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เราผู้ใหญ่ในสมัยนี้ ต้องเลือกสิ่งที่จะหยิบยื่นให้ ลูกหลานเราในวันข้างหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราเป็นเจ้าของประเทศทุกคน ไม่ใช่นักการเมืองเพียงไม่กี่ร้อยคนครับ ยกมือในสภาแล้ว คุณก็ส่งสังคมที่ เหลวแหลก สังคมที่มีแต่การพนันขันต่อ สังคมที่ คนไม่รู้จักทำมาหากิน สังคมที่คนหมกมุ่นอยู่แต่ในบ่อนการพนัน ซึ่ง ไม่มีประเทศไหนที่ขับเคลื่อน ประเทศสังคมเข้มแข็งเพราะบ่อนการพนันครับ ประเทศที่เข้มแข็ง สังคมที่เข้มแข็ง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน จะต้องเป็นประเทศที่ ประชาชนตื่นรู้ เรื่อง เศรษฐกิจสังคมการเมืองเท่านั้นที่จะเป็นประเทศที่เข้มแข็ง ผมก็มาชวนคิดชวนคุยพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทย เพียงแค่นี้ครับ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแล้ว ว่าเราจะส่งสังคม ในอนาคตให้ลูกหลานแบบไหนครับวันนี้ก็สวัสดีครับ